เรื่องของการ ช่วยเหลือ หรือ รักษา โรคภัยไข้เจ็บนั้น นอกจากการช่วยภายนอกแล้ว เช่นมีบุคคลช่วยภายนอกมีแพทย์รักษาโรค มี ทำพิธีบางอย่างทางโลกเขาเรียกว่า ทาง ฝรั่งให้เพลงคลาสสิกบ้าง มีพวกที่ ดนตรี ที่เรียกว่าคลายเครียดบ้าง ซึ่งก็มี การทำในเรื่องหลังๆก็มีส่วนช่วยคนฟัง คลายเครียดได้บ้างพอสมควร แต่ผู้หานั้น นอกจากการรักษาภายนอกแล้ว ท่านให้เข้าใจว่า พระเป็นคนนั้น เป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่า เมื่อพระสงฆ์สาธยาย โดยตั้งใจแล้ว สามารถที่เรียกว่าเป็น ส่วนที่ คุ้มครองรักษา แก่บุคคลที่ศรัทธาส่วนหนึ่ง ฉะนั้น ในเรื่องพุทธมนต์ ยังมีคาถาในเรื่องหนาไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ซึ่งเรียกว่า มีความขลังมากบ้างน้อยบ้าง ซึ่งเป็นตัวหนึ่ง ที่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ได้นำมาสาธยายทุกวัน ตอนเช้าบ้างตอนเย็นบ้าง บทใหญ่บ้างบทเล็กบ้าง แต่ในส่วนนี้พระอาจารย์ ที่ว่า นิยม สาธยาย ในการช่วยบำบัดโรคภัย หรือช่วยให้อมฤต ให้แพ้ไปนั้น คนใหญ่สำคัญมีอยู่สามสูตรคือ บทรัตนสูตร บทพระชง บทสักกตวา เรียกว่าบางทีก็สวดเป็นชุดแล้วก็มี ส่วนนั้นก็มี เรื่องของ การป้องกันภัยต่างๆเช่นหัวรับหลีดบ้าง เช่น มีผู้ทาพิมพ์เสือตัวแจก วันนี้ก็สวดรัตนสูตร ซึ่งบทบูชาพระเจ้า ของขององค์อย่างนั้น หนังสือหน้า20ใครสวดตามได้ก็ดี เปิดถึงตัวก็ได้ ยะถาวาริวังหาปุราปริโกเรนติสังรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังมติตังโรมังเดปเมวะสมิตโต สัพเพโบเรนโตสังกปัง ยันโตปนรโรยะตามณิโชติระโร ยะตา นิโย เอวะ ยันโรรามาโล โอ เวนะ นานุมันเต วะ วันรายโย สุเก เน อายุ ภาวะเววะ นานาเน เร นาเน จังวุธาปัจจายโน จัตารโอ รามะ ทานเน วันโน โรมา ยังอินเจเวดังเนนวาโอรามะ นาเงโรอายังระรัมมเนนะ นาโนรัมังเนนะนาเนนะ เอ นะเมอุเนนะนะมเนนะ เอ เนนะระเรนะรุวะ อายังเมรังอวตังมเนนะ ยานานานา มยาวเนนะไว นาเนนะระเมนะระวะเน เอ นะเมนะเมนะเม เอ เนนะเนนะ โมตาเตโรวะริวะริเยโรเย รามาริวานานาริมาริมา นามาริอาเรนะระโมนะ เฮ นะมิเมระนะมะ เม เนนะนะเนนะ มาโน เเอ เน นะเนนะสุวันิโย เย โนมาโนนา อามิโรโรนะนะ เน วะเนวะ
ตังวิชยา ลา คามุทานิพุติปุชมานา อิทัมปิสังเฆรัตนังปณิตัง เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ อิทังปุราณังนวังนันติสัมภวัง วิรัตติตายติเตภวัสมิง เอ กินาวิชาวิรุณสัจจา เน ปันติปิรายะทายังปฏิโก อิทัมปิสังเฆรัตนังปณิตัง เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
ตังกตวารัตนตนัง
โอสัทธังอุตตมังวรัง
เอ นะเลวามโน
สานัง
มนัง
เตเจนะโสตินา
นา
สันตุปาตวาสัพเพ
โน
กาอุปัสเมตุเต สั
กตวาธัมมรัตนัง โอสัทธัง
อุตตมังวรัง อาริ
รามุ
ปัสสมนัง
ธัมม
เตเจนะโสตินา
นา
สันตุปาตวาสัพเพ พยาอุปัสเมตุเต สัพพังตวาสังฆรัตนัง
โอ
สัทธังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเจนะโสตินา อาสันตุปาตวาสัพเพ โรคาวุปัสเมตุเต
โลกปัตตายเนโล
คาพยาปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกา ตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะหังเมหิ สัพพนังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา อา นันตุสัตตา สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาวิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตา สัพเพพุทธาภรปัตตา ปัจเจกานันจะยังวรัง อาระหันตานันจะเตเชนะ รักขังวันทามิสัพพโส
โตธัมมัง
มังคลัง
รา
ขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสทิโหตุนิรันตรัง โห ตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสทิโหตุนิรันตรัง โห ตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสทิโห ตุนิรันตรัง
พุทโธ ธัมโม สังโฆ